สวยน้อง
เล่นเล่นตบให้หมดดิตบให้หมดดิเฮ้ยเขาลีเขาลีมึงโฟกัสดิเขาลีอ่ะ
แดงส้มไหนครับ
ดูต่อย
เดี๋ยวแดงแดงมันไม่ติด
เฮ้ยตัวตัวตัว
สวยน้อง
ทางนี้เจแปน
โอ้ยแมวนอนอยู่ เละไปตัวลีหมด ลดค่าเกินไปนะ
อุ้ยชุดที่โรงงาน
ดี
ว่าไง
ชุดที่โรงงาน
ดีลุงแก่เท่า
ร้องเป็นลุงนะฮะ
ลุงแก่เท่า
ชุดที่โรงงานหม่าม้าอย่าว่าชุดที่โรงงานหนูได้ไหม
ใช่
ฟอร์มหมาแก่อีกละ
ฟอร์มหมาแก่ยังไงข้ายังไม่ทันทำอะไรเลย
เบื่อพวกเบื่อพวกฟอร์มหมาแก่แบบเตาะเด็กว่ะ
แล้วทำไมหม่าม้าดีมาแอคเฉยเลยอะตะกี้ยังร้องเพลง
ถามลูกเองก่อนว่าข้าไปตอนลูกเองตอนไหน
ไม่ได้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 หมามาต้องคลิปลุกไว้เดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุด
คนมาเยอะคนมาเยอะสนุกแล้วพี่สนุกแล้ว
ข้าถามเองหน่อยสิเองไปไหนเดินมานี่ก่อนกลับมานี่ก่อน
ทำไมวะคือข้าอุตส่าห์จะไม่อยากคุยกับเองเลยนะ
ได้งั้นก็ไม่ต้องคุยเองงั้นเองเดินไปเองเดินไปอย่าเดินกลับมาไปเดินไปเดี๋ยวนี้นาวไป
คนบ้าเลยคุยในคุยในรถแต่แม่งกลิ่นออกมาข้างนอกเหลือจะเชื่อ
ก็เกินไปนะเอาจริง
แถวนี้แถวนี้ไม่มีรถขยะแถวนี้หรือเปล่าได้กินตุตุ คนไม่อาบน้ำเหม็นป่ะ
คิดถึงครูอ้วนที่สุดในโลกเลย
คิดถึงครูอ้วนหรือคิดถึงใคร
เป็ดเขาไม่เล่นส่งท้ายแล้ววันนี้
คิดถึงครูอ้วนเป็ดส่งท้ายไปไหน
มันก็แบบ
เขาจะยุบแก๊งครับ
เอาข้าวใน
จริงเหรอ
รู้ได้ไงจะไปนอน
อยู่
อ้าวดูแต่ละเกม
ตะกี้เขายังตะกี้เขายังมาซื้อ
ไม่สั่งแล้ววันนี้ผมไม่ไหว
คุยธุระก่อน
รถระเบิดอีก
ไปนอน
ขอเสือกขอเสือกเรื่องชาวบ้านก่อนได้ไหม
ไอ้ใจรักจะโดนให้นะ
เปิดหมวกเลยนะ
ทำไมทำไมเขาเขาถึงจะยุบแก๊งอะครับ
ไปถามเขาเลย
อ่ะแล้วพวก
เราไม่ถามเขาดิเราเราจะ
รู้จัก
เขาโพสติดเทนอำลากันอยู่เห็นเปล่า
ใช่
จนแล้วเหรอเนาะ
มาม่าทำไม
เออ
ใส่ใจ
จนแล้วเหรอ
ใครมีสี่คูณร้อยมั้งอ่ะไม่ได้เอามา
ได้ยังได้ละ
มาม่าทำไมเราไม่ใส่ใจเรื่องชาวบ้านเขาเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใส่ใจเองไม่เห็นเองต่างหาก
เงินหายไปสองแสนกว่าตัวเล็กไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่แก้วขอของได้ดิพี่
เล่น
สองหนึ่งแปด
ใครยังไม่ได้ของใครยังไม่ได้ของ
โดนเลย
ดีนะมันดีนะตัวเล็กไม่บอกว่า
ใครมีวิ่งเร็วมั้ง
กางเกงวอร์มขาวผมดำ
ไม่ได้เอามาดิ
บูครับ
เบิกใกล้ๆแถวเนี้ยอยู่ในรถมีเอาไปไปไปเอาล่ะ
ไปไหมล่ะ
ยวนเล็กอะไรพี่ เวียน
มีอ่ะ
เวียนเดียว
เวียนเดียวเก็บไว้
วันนี้สีแดงมาเยอะเว้ย สีแดงมาเยอะเว้ย
เก็บให้หมดนะ
น้อยอะดิวันนี้
เก็บให้หมดนะเก็บให้หมดนะสีแดง
จริงผม
อะไรเนี่ยเก็บให้หมดเฉย
วันนี้ผมกะว่าจะไม่ stream ด้วยแต่ว่าพอดีจะขึ้นมา stream ขอบคุณเอ่อ
เซนเซวันนี้เราไม่มี
สองคน
เช็คชื่อหรอครับเซนเซ
มีมีพี่ๆสองคนที่ผมอยากขอบคุณเขาที่ส่งขนมเนาะขนมสองอย่างนะครับแล้วก็เป็นพวงกุญแจมาให้
ขอได้ไหมคนนี้ขอได้ไหม
ไม่สอนวันนี้อาจารย์ไม่สอน
ลุงเก็บ
ก็เลยว่าจะขอบคุณนิดนึงแต่พอดี
เห็นไหมเห็นไหมใส่หน้ากาก
เขาทำเป็นเมิน
จะไหนๆก็จะมา stream ขอบคุณแล้วก็เลย stream airdrop ด้วยเลยละกันนะครับก็เดี๋ยวจบ airdrop ผมอาจจะลง stream เลย
เคสก็พอ
เก็บไว้ให้สำหรับทุกคนดูขำๆกันแล้วกันนะฮะ
เราขาดเยอะอยู่นะวันนี้ใช่ไหม
สวยก็มานะเราเล่นเต็มที่ของเราแหละดูที่สุด
เท่าที่ไหวเท่าที่ไหว
เออ
วันนี้วันนี้เราขาดเยอะนี่ใช่ไหม
ขาดเยอะขาดเยอะวันนี้ขาดเยอะ
feeling bad
แล้วไม่กี่คนอ่ะ
จานครับ
คราวเนี้ย
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
มีพี่อ้วนกับนี่คนบิลีฟอีก
ยืนเฉยๆครับผมจะนับคนครับยืนเฉยๆหน่อยครับ
ไม่มี มีอะไรด้วยเหรอไม่รู้ดิกูคิดอะไรไม่ออก
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
คิดเหมือนกันหรือเปล่า
สิบสี่
ใส่ให้สุดใช่ไหมครับ
สี่เองเหรอ
เดี๋ยวมาอีก
สิบหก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 
อ๋ออ้วนขึ้นขึ้น GoPro นะ สามารถดูติดตามช่องอ้วนได้ต่อนะแต่ยังแต่ผม airdrop นะผมอาจจะลงหลัง
ก็ขาดใหญ่โตใช่ไหม
คิดว่าอย่างนั้นนะ
แชทไปดิ
คิดไว้ว่าอย่างนั้นนะครับ
กันไงครับลุงไปจีบนมหนูยืนไปยืนถามแม่คันนี้ว่าไหวหรือเปล่าเขาก็บอกว่าอยากมีโปรสิบสองสิบสอง
บอสอะไม่ไม่ไม่ต้องใส่ใจ
เลยไปจีบนม
บอสอะไม่ใส่ใจ
ไม่มาไม่ไม่เจอครับน่าจะไม่มา
เวอร์เวอร์
เขาไม่มาพี่
ผมยอมโดนทิ้งอยู่คน
บอสอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วไม่ใช่เหร
บอสบอสมาตั้งแต่รอบเที่ยงแล้ว
ดีๆก็แซดเฉยเลยว่ะเองอะ
รอบเที่ยงได้ไหม
โอ้ข้าเหลือจะเชื่อกับเองเลย
เฮ้ยพี่ไม่ลงมือนี่เอาให้ไม่ได้เลย
ไม่ก็คือพี่ไม่อยู่ไงพี่ชวนผมไปนอนไงพี่วัน
โอ้ย
ถ้าพี่กับผมอยู่
ทำไม
จริง
รอบเที่ยงเที่ยงเขามาเยอะครับ
ไม่ไหว
ผมเห็นผมเห็นแล้วรอบเที่ยงอ่ะผมมาผมตื่นตอนเที่ยงสี่สิบผมก็เลยไม่เข้ามา
โอ้โห
เห็นมารอบนึงผมก็เลยนอนต่อ
ผม แปลของไม่ทันไอ้เหี้ยฟ้าเอออ๋อขาด
ตื่นตื่นแล้วเที่ยง
ขาดใคร
แต่ฝนตกเลยก็เลย
ขาดลุงจำลอง
ลุงจำลองใหญ่โต
ใช่ลุงจำลอง
กล่องอยู่ไหนวะ
ใหญ่โตอ่ะฮะ
ไม่เห็นครับ
ไม่รู้อะพี่ เก็บแล้วมั้งนะเราไม่ได้ดูเลย
เข้าเลยไหมกล่องไกลอ่ะกล่องไกลวะ
เลย
ตาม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 มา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 
เขาเลย
กล่องหลังบ้านมั้ง
กล่องน่าอยู่หลัง
ทุกคนรวมทุกคนรวม
บ๊ายบาย
มาครับมาครับมาครับ
ยังไม่มีแก้ม
แต่ว่า
เห็นปะ
ทุกคนรวมทุกคนรวมโฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อยยายายา
ฉลามขึ้นบอก
เข้าไปโดนแดงปิดหลังเว้ยเอาแดงก่อนเลย
กระตุ้นหน่อยกระตุ้นหน่อย
เดี๋ยวตรงกลางเนี่ยเลยต้นไม้
ผม feeling bad feeling sad
เต็มเว้ย
เดินโยกเลยเมย์กระโดดเมื่อกี้
ไหนวะ อย่าเล่นอีโมนะเข้าไปอย่าเล่นอีโมนะ
น้องส่งเสียงได้เหรอครับ ส่งเสียงได้เหรอครับเป็นท่าเดินไม่ใช่
ไหนกล่องวะ
ตรงปลาฉลามเห็นปะซ้ายปลาฉลามอ่ะ
อ๋อเห็นละ รอก่อนก็ได้รอก่อนได้เข้าไปโดนลุมรอก่อน
อ๋อยังอยู่หลัง ตกปลาฉลามมันมา
มันเป็นหนังตรงหัวใครปะวะกูใส่รองเท้ากูนึกวะ
พูดอย่างนี้เข้าวงแดงมาเลย
แต่งตัวไงให้ดูแก่ แต่งตัวอย่างเบบี้แหละจำไว้
เขาแก่อยู่แล้วนะ
ปั๊บปั๊บ
ปลาฉลามกูดูให้อยู่หลังหลังปลาฉลาม
ใครเข้า ใคร
สีเหลืองครับ
อ๋อ
โอ้แมงโก้ปะ
ไหน
ใช่
yellow ไม่ใช่เหรอสีเหลือง
เยลโล่
แมงโก้อะ
เออแมงโก้อะไรอ่ะ
อะไร
ม่วง ม่วง
เอาปะครับปะ
ขยับไป
จุ่มจุ่มจุ่ม
ตาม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 ไปไป
ของเครื่องขยับ
ขวัญซิ่ง
น้องบี้ไปจุ่มดิ
ดี
ไปจุ่มดิ
ไปจุ่มคนนึงจุ่มคนนึง
แล้วตรงนี้มีปลาฉลามเนี่ย
พี่ก็เพิ่งเคยมาเจอว่ะ
ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยพี่
ไม้ไม้มาดิไม้
พี่เจ้าลงมาพี่เจ้าลงมาพี่เจ้า
ไม่งัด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  ถ้าเขาจะเอาก็ไม่ต้องงัด มันมีหลายแก๊งเกิน
ไปยืน
ไปไงลูก
ถ้าเขาเข้ามาถอยใช่ไหมจะได้บอก
ถอยถอย
มีขวานดอก
เดี๋ยวนี้มีมีปลาใหม่แล้วพี่บุ้ง
ใช่ปลาแหลม
บ้านหลังเข้า
ปลาแหลมเอาแม่งจริงปลาไป
เดี๋ยวใจเย็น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  มีหลายแก๊งมีหลายแก๊ง หลังเข้าอินฟีเข้า
สี่สี่ห้า
เป็ดอยู่ซ้าย
ตอนนี้
ตอนนี้เราแซมบิดเลยเนี่ย
โดนแดงปิดนะ
แต่แม่งเจอขวาน
ก็ บอกแล้วใจเย็นเฮ้ยฟังเลย
ซิ่ง
อยู่ข้างบนได้
ไม่ต้องสไลด์ดิ
ใจเย็นใจเย็นเขาไม่เข้าเราก็ไม่ต้องนั่นอะสนใจอะไร
ตัวไหนห้าห้าวิ่งวนมาตีทีสไลด์ออกไม่ต้องสไลด์เข้าสไลด์เข้าไม่มีอะไรออก
เขาลงเขาลงมาวิ่งปิดได้นะ ถ้าเขาจะวิ่งลงอ่ะมึงดูดีๆนะเราได้เนินสูงนะ
ได้พี่ได้ได้
เขาวิ่งชน
เขาวิ่งชนนะ
ถอยกันไหม
เพื่อนโดนแล้ว
ปีหนึ่งพี่
มาถอยมาถอยมา
กบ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 
เอ้ย
ลุงมาลุงมาลุงมา
ยายกลับพี่
หลุดเอาดิ
เอาดิเขาห้าวอ่ะเออยังยัง
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีก
เดินเดินเดิน
ทีละคนทีละคนทีละคนดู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 เล่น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 
ตายผมตาย
เล่นเล่น
สวยน้อง
เล่นเล่นตบให้หมดดิมึงตบให้หมดดิเฮ้ยเขาลีเขาลีมึงโฟกัสดิเขาลีอ่ะ
แดงส้มหน่อยครับ
กูต่อย
แดงแดงมันไม่ติด
เฮ้ยตัวตัวตัว
สวยน้อง
ทางนี้เจแปน
โอ้ยเอ้ยแมวนอนอยู่ เละไปตัวลีหมดแล้วเอาเพื่อนกลับมาลีข้างหลัง
ครบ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 ผมหน่อยพี่
ปล่อยไปรีบเอา
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
สวย
พี่ไม่เอ้ยกลับมาเกาะฝั่งเราอ่ะฝั่งนู้นอ่ะพี่แหลมพี่แหลมอุ้มหน่อยพี่แหลมพี่แหลมพี่แหลมอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ไป
เข้าหลังเข้าหลังเข้า
อุ้มไหล
ตื่นตื่น
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮียอะไรเขาลีอยู่
เอ้า
มึงจะให้อุ้มไปไหน
เออสวย
ถอยมาหน่อยเดียวมาเดียวมาเดียวมา
ไปโทษพี่
สวย
หาลีพี่เป้หาลี
ขวานมาขวานมา
ตัดตัดหน่อยตัดหน่อย
เมฆเมฆตัดหน่อยเมฆ
พี่เสร็จเรื่องศพหน่อยพี่เสร็จเรื่องศพหน่อยเรื่องศพหน่อยพี่เสร็จเรื่องศพหน่อย
เล่นดิช่วยกันเล่นดิ
โอ้ยเอ้ยมึงเล่นเสียงน้ำเฮียอะไรวะ
เปิดเอาครับเปิดเอาครับเปิดเอาครับเปิดเอา
โอ้โห
ห่วยช็อตเสียงเสียงเล่นน้ำห่วยอะไรเฮีย
เห็นแล้ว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 
รีไฟรีไฟหาลีหา
หารวมหารวมรวมมารวมกันอย่าแยกเรามารวมกัน
ตีไปดิตีไปก่อนดิไหนๆก็ตี
ห่วยเล่นช็อตเสียงเสียงเลยเฮียบิลีฟลีลีลีหาลีมึงอย่าวิ่งงงหาลี
ไม่เห็นชื่อมึงไม่เห็นชื่อมึงไม่เห็น
เป็ดเก็บของเป็ดเก็บของกันน่ะ
ลีเลยหาเสาลีหาเสาลีต้นไม้ก็ได้ลีเลย
เฮ้ยจบ
เมื่อกี้เมื่อกี้มึงชุบไอ้นอนอยู่ใช่ไหม
ใช่พี่
เออกูว่าแล้วมันให้กูอุ้มกูงงอยู่เลย เล่น
งงกัน
เลี้ยวเลี้ยวแล้วลงไปตบข้างล่างลงไปตบข้างล่างหลีกูไว้แล้วลงตบข้างล่างเป็ดเก็บอยู่
มีแล้วรีหมด
ตบตบตบ
เรียบร้อยบอสบอสกูไปเลย
พี่โบสอง
ไม่ต้องรีแล้วไม่ต้องรีแล้วไม่ต้องรีแล้วแคนเซิลไม่ต้องรีแล้ว
โอ้เล่นกันเร็วจัง
เหี้ยมันไหลไปนู่นนึงวะ
ตามไม่ต้องตาม
ได้ไปพี่ได้ไป
พอพอปล่อยมัน
พื้นที่อะไรน่ะ
มีใครบอกป้าไปนอน
ขึ้นบนไปขึ้นบนไป
ตัดตัดอยู่อุ้ยอุ้ยขอโทษ
ระวังขวาระวังขวา หาที่ยืนดี
ไปจุ่มเลย
ไปจุ่มคนนึง
ๆได้ได้ได้เดี๋ยวเก่ง
พี่นักข่าวระวังโดนแทงหลังเด้อ
ขึ้นไปอยู่ข้างบนดูให้หน่อยดิ
เขามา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  มาไม้ไม้มาดิไม้
พี่แก้วลงมาพี่แก้วลงมาพี่แก้วลงมา
ไม่งัดไม่งัด
ไม้ไม่ต้องไปยืนสูง
ถ้าเขาจะเอาก็ไม่ต้องงัด มีหลายแก๊งเกิน
มายืนโซนๆอ่ะขู่ไว้อ่ะไม้อ่ะ
ถอยถอย
เดี๋ยวนี้มีมีป้าใหม่แล้วพี่บู
ไอ้บ้าหลังเข้าเห็นไหมตรงสแตนอ่ะเห็นป่ะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
สแตนมา
มีหลายแก๊งมีหลายแก๊งหลังเข้า
สามสี่สี่ห้าแก๊งเลยเด้อรอบเนี้ย
แดงนะเราบวกเราโดนแดงปิดนะ
ก็
เอาดิเดินห้าวอะไรอ่ะตีเลยถ้าเดินห้าวงั้นน่ะไม่ต้องไม่ต้องสไลด์ไม่ต้องสไลด์ดิ
ใจเย็นใจเย็นเขาไม่เข้าเราก็ไม่ต้องนั่นอะสนใจอะไร
ตัวไหนห้าห้าวิ่งวนมาตีทีสไลด์ออกไม่ต้องสไลด์เข้าสไลด์เข้าไม่มีอะไรออก
เขาลงเขาลงมาวิ่งปิดได้นะถ้าเขาจะวิ่งลงอ่ะมึงดูดีๆนะเราได้เนินสูงนะ
ได้พี่ได้ได้
เข้ามาแล้ว
เขาวิ่งชน
เขาวิ่งชนนะเพื่อนโดนแล้ว
ถอยกรุ๊ปมาถอยมาถอยมาถอยมา
กบกบถอยมาถอยมาเจสัน
ถอยมาถอยมากู้ถอยมากู้
โอ้ย
ถอยมาถอยมา
ลุงมาลุงมาลุงมา
ตัวหลุดอ่ะ
ตัวหลุด
ตัวหลุดอ่ะ
ตัวหลุด
เอาดิ
ตัวหลุดตัวหลุด
เอาดิเขาห้าวอ่ะเออ
สวยสวยสวย
ยังยัง
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีก
เดินเดิน
ทีละคนทีละคนทีละคนดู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 เล่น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 
เอาเลยเอาเลยได้เปรียบแล้วได้เปรียบแล้ว
โอ้แทง
เล่นเล่น
สวยน้อง
เล่นเล่น
ดูลีด้วยดูลีด้วย
เฮ้ยเขาลีเขาลีมึงโฟกัสดิเขาลีอ่ะ
ระวังนะมาทางเนี้ยมาทางนี้ระวังนะระวังสีแดงเฮ้ยได้ยินเปล่าแป๊ด
ได้ยินอยู่พี่แป๊บนึงผมดูให้อยู่แป๊บนึงใจเย็น
ปลาฉลามปลาฉลามปลาฉลาม
โอเคโอเค
ทางนี้เจ
บอกแล้ว
แดงมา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 ครบหน่อย
วันนี้แล้วกันพี่
เฮ้ยแดงมา
เฮ้ยตีดิเอ้า
ไม่ไม่ไม่
นี่เพื่อนอยู่นี่เพื่อนอยู่นี่เพื่อนอยู่นี่
เพื่อนอยู่นี่
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ฮัปเปอร์สวย
เจแปนปล่อยศพ
โทษเลย
เจแปนมึงไม่กูบอกแล้วอย่ามาทางนี้
เห็นเพื่อนรีอยู่วันนี้ไงโทษเลยพี่อ้วน
ไม่ ต้องปั๊มเพนวิ่งเมื่อกี้น้อง
ผมกดแล้วพี่แม่งไม่แม่งไม่ติดให้ผม
ฮัปเปอร์ข้างบนชุบฮัปเปอร์ข้างบนชุบ
แล้วแล้วแล้ว
โทษเลย
มึงวิ่งมาฝั่ง
ถอยหน่อยแดงถอยหน่อยแดงถอยหน่อย
ฝั่งที่เขาแบบไม่กล้าชนน่ะเข้าใจปะเขารอซ้อนอ่ะ
สวย
สวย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 เอ้ย
ชุบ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 
รีไฟหาพี่ไปหาลีพี่ไปหาลี
โทษเลยพี่
พี่ไปหาลีพี่ไปหาลี
อ่าไม่เป็นไร มันจะมีแก๊งชอบแบบรอซ้อนอ่ะมึงต้องระวังนะ
ครับพี่โทษโทษโทษผมไอ้นี่ได้เมื่อกี้แต่ผมเห็นเขาแบบไอ้นี่ยืนอยู่บนนั้นนี่ไง
เรากรุ๊ปได้อยู่นะก็ตะโกนบอกข้างหน้าดิ
ได้เฮ้ยช่วยกันเล่นดิช่วยกันเล่นดิ
กรุ๊ปหน่อย
ไม่มีคนชุบเลยไล่มีนักรบ
คนชุบตาย
ลุงลุง
คนชุบตายหมดแล้ว
พี่เมย์
เออ
ลุงไปพี่ทางนี้ลุงลุง
เห็นแล้ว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 
ลุง
ชุบหน่อยชุบหน่อยอุ้มมือไปชุบหน่อย
ตีไปก่อนตีไปก่อนดิตีไปก่อนดิไหนๆก็ตีได้แล้ว
โอ้โห
ลีลี
ดีหน่อยดี
เลยดีเลย
ใจเย็น
เดี๋ยววิ่งงงหาลี
ไม่เห็นชื่อมึงไม่เห็นชื่อมึงไม่เห็นชื่อมึง
เดี๋ยวพอลุงลีเสร็จแล้วลุงไปเล่นนะลุงครบนะเดี๋ยวผมไล่ชุบเอง
เล่นหน่อยเล่นหน่อย
เอาดิ
เดี๋ยว
เอาไม่ปั๊ม
เล่นหน่อยเล่นหน่อย
ปากหลามตัวเนี้ยปากหลามเอามันก่อนเอามันก่อนเอามันให้ตายดิ
ลุงไปศพเอ้าเฮียกำลังจะจะเสร็จอยู่แล้ว
เกิด
รีพี่อ้วนป่ะเดี๋ยวรีพี่อ้วน
ยังไม่มีรีดิ
ผมไม่เกิดผมไม่เกิด
เฮียเพื่อนเราเกิดต่อเลย
ชุบชุบไปหมดชุบไปหมดชุบไปหมด
ไอ้ม่วงเกิดละ
เร็วเร็วลงไปตกข้างล่าง
สวย
ลงไปตกข้างล่าง
ลงไปข้างล่างนี่มันเก็บกล่องอยู่
ตกล่างเป็ดเก็บอยู่
ใครรีใครรีใครมั่ง
ใครยังไม่เกิดใครยังไม่เกิด
ดีแล้วรีหมูหวานแล้วไป
ไอ้ม่วงไปก่อน
เฮ้ยถ้าเหลือถ้าเหลือไม่เยอะแล้วก็
ผมยังไม่มีใครรีผมนะ
เหลือไม่เยอะก็จะหยุดรีได้
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
สีเหลืองหมดยัง
ให้เดี๋ยวรีให้ไปไปไป
ไม่เกียวสวยหมดยัง
ไม่ต้องรีแล้วไม่ต้อง
ไม่ต้องรีแล้วไม่ต้องรีแล้วไม่ต้องรีแล้ว cancel เลย
ไม่ต้องรีแล้ว
เก่งกันจังเวลาสุ่มมันนานปะ My god
ตาหลอดมาอีกแล้ว โอ้โอ้ยสตาร์หลอด โอ้พี่อ้วนกำหมัดแล้วพี่อ้วนแต่แดงกำ
เดี๋ยวดิ
ปล่อยเอฟเหยียบดิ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 
ใจเย็นครับใจเย็น
ไปพี่อ้วนไล่ไป
ใจเย็นใจเย็นจ้ะพี่จ๋าใจเย็นจ้าเอื้อ
ทำไมท่าวิ่งไปอย่างเงี้ยดักแดกดักแดกอ่ะเดี๋ยวดิ
ดักแดกดักแดก
สรุปข้างในมันมีอะไรบ้างหรอ
แก้ว
ขอบคุณสำหรับปากฉลามนะ
มึงอุ้มกูไว้หาหมอด้วย ลุงแม่งเอากูมาทิ้งๆขว้าง
ใครอุ้มมันเนี่ยใครกดอุ้มเนี่ย
พี่อ้วนพี่เลิฟพี่อ้วนพี่เลิฟไงพี่เลิฟ
ว่าจังได
เปล่าไม่มีอะไรเห็นหน้าเหมือนสตาร์ลอร์ดแค่อยากทักเฉยๆทำไมอ่ะสตาร์ลอร์ดออกจะเท่พี่ไปดูนะอเวนเจอร์นะคะฮะฮะฮะมันแค่หัวร้อนก่อนเฉย
ครับ
วันสุดท้ายแล้วนะ ไปแล้วนะ
ไปไหนอ่ะ
แก๊งยุบไง
เอา
แก๊งยุบไงไปเป็นประชาชนไง
ไม่ด้วยเหมือนดี
ยุบไหมอ่ะสวัสดีครับ
ปัญหาภายในฮะ
อ๋อ
ใช่ฮะวันนี้วันสุดท้ายแล้วเพ่หนูจะเป็นประชาชนอีกแล้ว
ที่มาเล่นด้วยได้ได้เล่นด้วยวันสุดท้ายครับ
ปัญหาภายในที่ว่าคุณข่าวอ่ะอันเนี้ย
อันนี้เรื่องจริงครับพี่ อันนี้เรื่องจริงค่ะ
จีบสาวมาหลายคน
เฮ้ยเรื่องนี้เขาก็รู้กันอยู่
พี่
เพียบเลยอ่ะ
ไม่อยากพูดเลยตังแก๊งไม่เหลือแล้วอ่ะพี่คิดดูดิ
เป็นสาวหมด
เออพี่ตังแก๊งไม่เหลือแล้ว
คิดดูนะแบบตู้คนนึงก็หกหมื่นห้าเลยนะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ใช่ พี่แล้วดูดิของแก๊งก็ไม่ส่งอ่ะพี่
โยนมาครับโยนมาผมยอมรับจบครับผมรับจบผมรับจบรับจบ
แหละพี่ชายหนูเป็นประชาชนแล้วอ่ะ
หมออยู่นี่เอาเอาไปนี่เอาไปนู่นเอาไปนู่นเอาไปนู่น
นี่หมออยู่นี่
โอ้ ยคนละแก๊งครับพี่
ขอบคุณครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรรวมกันได้
ป้าอยู่ไหน
ใช่ไหมพี่
เดี๋ยวน้องหลาน
ก็ไม่เอามาหลอกล่อกูนะไอ้เสี่ยว
เจเรนโบ
อ่ะวางไม่ได้ ตัวหนัก
ลิ้นเลนโบว์ดิครับ
ขอโทษทุกคนด้วยนะขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับ
สวัสดีทุกคนนะคะแล้วก็บายบาย